ชี้ทางรวย คนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ เมื่อเริ่มต้นเดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2567 นี้ ตัวของท่านจะมีโชคลาภวาสนา เตรียมตัวรวยเป็นมหาเศรษฐีได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่าน เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องทางของเราด้วยนะคะ ชี้ทางรวยคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ดวงชะตาชีวิตเมื่อได้เริ่มต้นเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2567 นี้เป็นต้นไป ดวงชะตาการเงินโชคลาภวาสนาของท่าน จะร่ำรวยจะกลับกลายเป็นมหาเศรษฐี ได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตสำหรับใครคนไหนที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ เมื่อได้ถึงเดือนธันวาคม ปีพ.ศ. 2567 นี้ ชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป จะมีข่าวดีเข้ามาสู่ตัวของท่าน ให้ท่านเตรียมตัวรับโชคได้เลย โชคลาภก้อนใหญ่ก้อนโต จะวิ่งเข้าสู่ตัวของท่าน เตรียมตัวรวยได้เลย ท่านจะเป็นมหาเศรษฐี มีเงินใช้จ่ายหลักร้อยล้าน แบบไม่ทันได้ตั้งเนื้อตั้งตัวสำหรับคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ให้ท่านนั้นลองฟังคลิปวิดีโอนี้ว่า ชีวิตของท่านจะเป็นจริงตามคำทำนายมากน้อยเพียงใด เพราะว่าที่ผ่านมาชีวิตของท่านยังไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร หยิบจับอะไรโชคลาภวาสนา ยังไม่เข้าข้าง คอยแต่มีอุปสรรคต่างๆนานา เข้ามากีดขวาง ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงิน ถึงแม้เรื่องเกี่ยวกับความรัก ท่านยังไม่เคยสุขสมหวังกับเรื่องเหล่านี้ ที่ผ่านมามีคำทำนายหลายอาจารย์หลายท่าน ให้บอกกล่าวว่าจะประสบความสำเร็จช่วงนั้นช่วงนี้ มันก็แล้วแต่ดวงชะตาชีวิตของท่าน ว่าท่านนั้นได้ทำบุญมาน้อยเพียงใดแต่อดีตชาติ เมื่อถึงคราวดวงชีวิตของท่านจะส่งผลชีวิตของท่านให้ประสบความสำเร็จ ถ้าหากคนไหนที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอ ท่านนี้จะได้ประสบความสำเร็จแล้วบ้าง หลังจากนี้เป็นต้นไป ชีวิตของท่านจะประสบพบเจอกับคำว่าสำเร็จที่ยิ่งเดิมที่ยิ่งใหญ่กว่าเดิม ความสำเร็จนี้จะฟุ้งสนเข้าหาตัวของท่านแบบร้อยเท่าพันเท่า จนตัวของท่านนั้นมีเงินใช้จ่ายจนเหลือใช้เหลือเจ็บ ท่านจะรวยเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้าน ไม่ทันได้ตั้งเนื้อตั้งตัว ถึงแม้บางท่านบางคนอาจจะมีความประสบความสำเร็จมายืนรออยู่ตรงหน้า แต่ก็มีอุปสรรคคอยมากีดขวาง คอยขัดแข้งขัดขา ให้ท่านนั้นไปไม่ถึงฝัน เท่าที่ควร ให้ท่านนั้นอดใจรออีกนิดเดียว เมื่อได้ถึงเดือนต้นเดือนธันวาคมปีพ.ศ.
2567 นี้เป็นต้นไปชีวิตของท่านจะประสบความสำเร็จเพราะดวงชะตาชีวิตของท่านแรงกล้ามากๆไม่มีอะไรมาฉุดรั้งให้ตัวของท่านนั้นทำอะไรก็จะประสบความสำเร็จได้ดั่งใจหมาย บางครั้งบางคนตั้งหน้าตั้งตารอแล้วรอเล่า นับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ให้ท่านนั้นอดใจรออีกนิดเดียวสำหรับคนที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ชีวิตของท่านจะสุขสมหวังเมื่อได้ถึงเดือนธันวาคมปีพ.ศ. 2567 นี้ การงานการเงินท่านจะสุขสมหวัง รวมถึงเรื่องของความรักก็ตาม ท่านก็จะสมหวังดั่งใจหมายทุกประการ ถึงแม้ชีวิตของท่านจะวนเวียนย้อนกลับไปย้อนกลับมา แต่ความผิดหวังหรือเวลาที่โชคลาภวาสนาจะวิ่งเข้าสู่ตัวของท่าน นั้นมันเป็นโชคลาภวาสนาจะเข้าทำงานแล้วจะดูดีไปหมดหลังจากนี้เป็นต้นไป ท่านจะมีเงินทองเข้ามาหลากหลายช่องทาง มีรายได้มาจากความสามารถของตัวของท่านเอง จะสะสางหนี้ได้สำเร็จภายในอันที่ควร และตัวของท่านนั้นมีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ท่านเป็นคนหาเงินเก่ง แม้ชีวิตของท่านจะเหนื่อยมากหนักหนาสากัน แต่สิ่งที่ท่านได้ลงทุนลงแรงเอาไว้ จะไม่สูญเปล่า ท่านจะมีเงินทองเข้ามาเป็นกอบเป็นกำ ฐานะชีวิตในการทำงานมั่นคง แข็งแรง เป็นทุกสิ่งทุกอย่าง ปัญหารอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินปัญหา ทุกสิ่งทุกอย่างจะคลี่คลายมาลายหายไป การเงินจะหลั่งไหลเข้ามาเรื่อยๆ แต่จะเข้ามาแบบปกติ ไม่ว่าท่านนั้นจะมีเงินใช้จ่ายไม่ขัดสน การเงินไม่จ่ายหมุนเวียนให้ดี ชีวิตของท่านจะเปรียบเสมือนฟ้าหลังฝน ท่านจะประสบพบเจอการงานเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดี และยังมีโอกาสจะได้หยิบจับเงินก้อนใหญ่ก้อนโตจากโชคลาภวาสนาของท่าน แต่ หลักๆแล้วเงินจะมาจากน้ำพักน้ำแรง กว่าจะได้มา กว่าจะหามาได้ ไม่ใช่เรื่องง่าย ชีวิตของท่านต้องเหนื่อยก่อน และจะประสบพบเจอกับคำว่าสำเร็จภายหลัง แต่ดวงโชคลาภวาสนา ถือว่าท่านนั้นดีที่สุดในช่วงนี้ โชคลาภวาสนา ดวงชะตาชีวิตของท่านจะมาจากความใกล้ชิด กล้าทำและกล้า ตัดสินใจ ไม่ว่าท่านจะทำอะไร ทุกสิ่งทุกอย่างจะประสบพบเจอกับคำว่าสำเร็จอย่างง่ายดาย บวกกับความอดทนอดกลั้น ที่มีในตัวของท่าน ส่งผลให้ชีวิตของท่านได้ประสบพบเจอกับคำว่าสำเร็จ ให้ทุกท่านที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ วางแผนในการใช้ชีวิต วางแผนที่จะใช้เงิน ถ้าหากไม่มีการเตรียมตัว หรือไม่มีการวางแผนกิจการงานของท่าน ที่จะประสบความสำเร็จในวันข้างหน้า ในเร็ววันนี้ มันอาจจะส่งผลให้สำเร็จเดินหน้าต่อไปไม่ได้ โชคลาภวาสนา ท่านอาจจะถูกหวยรวยโชคในงวดที่จะถึงนี้ เกณฑ์ดวงชะตา ที่จะถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ ได้หยิบจับเงินแสนแฝนเงินล้าน ด้วยซ้ำไป ให้ทุกท่านนั้นเตรียมตัวให้พร้อม เตรียมตัวรับสิ่งใหม่ๆ ที่จะเข้ามาเปลี่ยนแปลงชีวิตของท่าน หลังจากนี้ชีวิตของท่านจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เมื่อดาวพฤหัสได้เคลื่อนย้ายในช่วงนี้เป็นต้นไปชีวิตของท่านจะเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีอย่างแน่นอน การเงินการงานจะไม่มีอุปสรรคมาขวางทาง เรื่องเกี่ยวกับความรักคู่ครองคู่รักของท่าน จะช่วยกันคิด ช่วยกันสร้างสรรค์ ช่วยกันทำมาหากิน ในกิจการงานที่ท่านได้ทำอยู่นั้น ให้ประสบพบเจอกับคำว่าสำเร็จอันยิ่งใหญ่ขึ้นไป แต่สำหรับคนที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ท่านมีจุดอ่อนอยู่ในตัวของท่าน เป็นคนที่คิดมาก ชอบกดดันตัวเอง จริงจังจริงจังๆหาเงิน และขี้กังวลกับอนาคตของตัวเอง มักเป็นห่วงหรือไปยุ่งเรื่องของคนอื่น แต่ให้ท่านนั้นได้ระมัดระวังในการใช้ชีวิตในการใช้เงินในช่วงนี้ จะถึงนี้ ถือว่าเป็นจุดเปลี่ยนของชีวิตของท่านเลยก็ว่าได้ ในช่วงต้นเดือนธันวาคมนี้เป็นต้นไปสำหรับคนที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอคำทำนายทายทักนี้ ให้ทุกท่านเปิดรับโชค เปิดรับดวงการเงินการงาน โชคลาภวาสนาของท่าน จะร่ำรวยกลับกลายเป็นมหาเศรษฐีใหม่ป้ายแดง มีเงินมีทองใช้จ่ายไม่ขาดมือ คนดวงจะรวย เงินทองจะถาโถมเข้ามาหล่นทับตัวของท่านแบบไม่ทันได้ตั้งเนื้อตั้งตัวด้วยซ้ำ ให้ทุกท่านที่มีกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ให้ท่านนั้นอย่าลืมทำบุญทำทานเพื่อที่จะอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามจองล้างจองผลาญชีวิตของท่าน ให้เขาเหล่านั้นได้มารับผลบุญที่ท่านได้ทำในครั้งนี้ ชีวิตของท่านจะดีขึ้นแบบผิดหูผิดตา ขอให้ท่านที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ เตรียมตัวรวยได้เลย ท่านจะมีเงินใช้จ่ายไม่ขาดมืออย่างแน่นอนค่ะ ขอให้อำนวยอวยชัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์จงปกปักรักษาชีวิตของคนที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือ ดลบันดาลให้คนที่มีลายมือกากบาทตรงกลางฝ่ามือให้ร่ำรวยเงินทอง หายเจ็บหายจนเป็นเจ้าของธุรกิจ และร่ำรวยกลายเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านพันล้านในเร็ววันนี้เถิด ความเชื่อเป็นสิทธิของส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยนะคะ และขอขอบคุณแหล่งข้อมูลเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้ด้วย หวังว่าคงเป็นประโยชน์ ไม่มากก็น้อย ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม ช่องท่องธรรม channel ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ